สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้เราอยู่กับเกม pubg mobile นะครับ ในด่าน Sanhok ครับ โอ้โหหนึ่งที่สองที่สามที่ ประมาณ3ได้นะนี่ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ น็อกหนึ่งตายเลย เดี๋ยวฟาร์มบ้านนี้ก่อน ตึกแดงนะโหตีหนึ่งเลย มีคนกำลังมาอีก โอ้โห อะไรวะเฮ้ยยังไม่โดนเลย บอทนะครับอันนี้บอท เดือดจัด ต้องแจมมาแล้วต้องแจมแล้วจังหวะนี้ น็อกไปหนึ่ง เพื่อนน่าชุบได้มั้งเนี่ยจังหวะนั้น ไม่รู้เขายิงกับบ้านไหนนะเนี่ย โอ้โหเกือบตาย อย่าละยาใหญ่ไม่มี เอาไงดีวะกู โอ้โหไม่น็อก แม่งเอ้ย ตอนนี้เหมือนลงน้อยนะเนี่ย มาหนึ่งตี้ เห็นน้อยๆไงสักพักหนึ่งแม่งบึ้มบึ้มบึ้มบั้มเลย โอ้โหปืนไม่มีแล้ว เฮ้ยวับ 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 โอ้โหไม่น็อกสักทีว่ะเฮ้ย แย่ละผมแย่ละผมไม่มีปืนว่ะ น็อกไปหนึ่ง โอ้จะจับปั๊บปั๊บกู ง่ายใจร้อน กูมีแค่โบ๊ะมันก็ลงมาดิ จุกรู อะไรของกูเนี่ย งงดิ เอาปืนออโต้สักกระบอกเถอะ ไม่มีปืนออโต้เลยวะผมอะ มาดิมาดิ ปืนออโต้ผมไม่มีวะเล่นไงเนี่ย ผมต้องระยะประชิดอย่างเดียวนะจังหวะนี้ บอทนะมึงอะบอทนะมึงอะสวย จะไปไหนล่ะ เออมันต้องงี้ดิวะเพื่อน เอา ไหนตัวที่มันยิงกูอยู่ไหนวะเฮ้ยชุกกุ๊บปุ๊บปุ๊บ โหดิจัดนี่ขนาด red dot นะเนี่ย พี่เห็นตัวหนึ่งวิ่งไปทางนู้น หลอนไปหมดแล้วกู กี้ผมเห็นคนวิ่งไปทางเนี้ย เอเคมาก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งคุมไม่อยู่เลยวะ กูโดนลุมละกูจะโดนลุมละ อู้ยยุยยุยก็มาดิครับก็มาดิครับ กูจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ยเฮ้ย กูได้ชื่อคลิปละกูได้ชื่อคลิปละ ออกจาก bootcamp ยังไง วิธีออกจาก bootcamp ผมเล่นมาหลายสิบตานะผมลง bootcamp ผมยังไม่เคยออกจาก bootcamp ได้สักทีหนึ่ง ผมจะต้องออกให้ได้ สักทีหนึ่งอ่ะขอสักทีหนึ่งอ่ะแบบว่าครอง bootcamp สักทีหนึ่งอ่ะ กูจะดีใจมากเลย จัดไปหนึ่งตี้ ลงที่เดียวกับเราปะเนี่ย ผมว่าผมต้องทำให้ได้วะ <coughs> ผมว่าถ้าผมเล่นไปเรื่อยแต่ผมก็ต้องทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนแม่งเจอปัญหาเดียวกับผมนะเว้ยแบบว่า ผมรู้สึกแบบ ลงมาแล้วอยากยิงเลยแบบขี้เกียจฟาร์มแล้วแบบต้องไปรอยิงกันท้ายวงอะ ว่าคนมันแม่งต้องมีคนเป็นแบบผมเว้ย โอเค เอาบ้านนี้ก่อนเลยปะล่ะ โคตรแม่น ไม่โดนสักนัดเมื่อกี้นี้ เล่น AK ก่อนแล้วกัน ตึกแดงมี บ้านนั้นมี3ตัวที่เห็น กูอยู่แม่งแต่ตรงนี้แหละ รอตุ๋ยเอา ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย เอ้ยมีคนวิ่งว่ะ เอ้ยนึกว่าจะไม่น็อก ตายไปดิ เอ้ยยิงกูเนี่ย ตกใจหมด อย่ามาห้าวกับพี่หนู เจ็บว่ะเจ็บว่ะ เฮ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ยซึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลิกพันแผลเลิกพันแผลเฮ้ยเลิกดิ โอ้ยเฮียกดเลิกแม่งไม่กดให้กูวะ โอ้โหเฮ้ย ดูแพทหนึ่งกูจะล่วงไปแพทสองแล้วเนี่ย ผมแม่งตกไปจากไดมอนด์3เลยนะเว้ย เอ้ย <coughs> มึงมา ตอนนี้กูต้องเอาชนะมึงให้ได้ bootcamp จะแน่สักเท่าไหร่เชียววะ กูจะตายอยู่ที่นี่ทุกตายเลยหรือไงฮะ กูต้องครองเมืองมึงให้ได้3 ตีอีกแล้ว มึงยิงกันให้หมดเลยนะเขายิงกูอะ ผมอยากแบบผมตัวเดียวเก็บแม่งหมดตีอย่างเงี้ยสัก2-3 ตีอะโคตรเท่เลยนะเว้ย ผมจะต้องทำให้ได้เว้ย มาละเฮียมีคนมาหากูละ หนึ่งตัวไปฟรีๆนี่มันถิ่นกู ไอ้สัส โอ้โห ปุ๊กปุ๊ก กูเล่นผิดปืนละกูเล่นผิดปืนละ เข้าหัวไปดิ อะไรอะไรอะไร กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอยู่ไหน สวยว่ะสวยว่ะ ของโกดังได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเว้ย ตึกแดงแล้วตึกประจำเลยตึกเคียนี่แม่ง เดือดจัดเดือดจัด โอ้โหเอาแล้วไง ก็มาเดียว แย่ละแย่ละ เฮ้ยมีระเบิดปะ เอาน้อยหนาไปกินเอาน้อยหนาไปกิน มึงหลบไปไหนกูปาไม่ถึงไอ้สัตว์ พันแผลก่อนเจ็บเหลือเกิน ยังอยู่นะมันยังอยู่นะข้างบนอ่ะ โอ้ยปุ้ยยังไม่ได้ยิงกูนี่หว่า วิ่งมาแล้ว กูไม่ไหวกับไอ้นี่ว่ะ ผมต้องเอาแม่งให้ได้ว่ะ ชักเจอไปละชักเยอะไปละ กูชาร์จแม่งซะมั่ง โดนไปดิโดนใครไม่รู้ กูขอคลอง bootcamp กูขอคลอง โอ้โหเหี้ยไม่น็อกเลย ไอสัตว์เอ้ย มึงเล่นอย่างงี้มึงจะคอม bootcamp ไอเวนตะไล เอาเติร์กไอสัตว์เติร์กเฉย กูปา smoke เฮ้ย โอ้โหมันเห็นหัวกู เฮ้ยตอนนี้ไม่มีคนลงเลยวะ เกิดอะไรขึ้นกับ bootcamp เฮ้ย มีวะมี ลงช้ามาลงช้าไอสัตว์รอให้กูดีใจ โอ้โห เมื่อกี้กูยังไม่เห็นคนเลย เอาแล้วเอาแล้วเห็นหนึ่งตัวละ น็อกหนึ่ง น็อกสอง ไอพวกเคียนี่พวกพุ่งลง น็อกไปดิ ก็มาดิ โอ้โหหลายทางเหลือเกิน โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย เดือดจังวะเฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ยมาฆ่ากู bootcamp หน่อยเฮ้ย ได้ยินเปล่าบนเครื่องอะ bootcamp นะ bootcamp นะขอเดือดๆกูมาคนเดียวโอเคปะ
ไอ้เหี้ยเอ๋อมึงจะเอ๋อมึงท้าแล้วมึงไม่ลงอ่ะไอ้ควายมึงจะเอ๋อ
เอาเฮ้ย
กูลงไอสัตว์เจอกู bootcamp ก็ลงมาดิ
อย่าพูดมากไอ้ควาย
ไอ้มึงลงดิเอามึงลงมึงลงเดี๋ยวเจอกูไอ้ควาย
เออกูลงมาดิมึงมาดิ
เอาลงดิ
มึงมาดิกูลงแล้วไอสัตว์ได้ยินกูเปล่า เอาแล้วไงเอาแล้วไงกู งานไม่หาแต่เรื่องไอสัตว์ ไหนวะมึงอยู่ไหนวะโอ้ยตีเฮียนี่วะเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง นี่คือการเอาตัวรอดใน bootcamp นะครับผม กูว่าใช่ละที่เดียว ที่เดียวยัดกูไหม ปืนมา มาดิที่เดียวไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว หนึ่งตัวกำลังวิ่ง ใจมึงวะเนี่ย เฮ้ยเห็นละเห็นละ มึงยืนไปนะมึงยืนไปนะไอ้สัตว์กูจะปาระเบิดใส่มึงอะ เอ้ย ก็มาดิโยม หน้าหมี วู้ฮู้ มาชิดกูหนึ่งคนละมาชิดกูหนึ่งคนละ กูไม่น่าท้ามึงเลยเฮีย มึงมาทีละตัวดิ เอาไปหนึ่ง เอาไปสอง โอ้โหเฮีย โอเคตอนเนี้ยผมจะพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้กูก็ไม่ทำแม่งละ <coughs> ไม่รู้มาทำทำไมเนี่ยแรงหล่นเปล่าๆทำทำไมกูมาทำทำไมเนี่ย ผมร่วงจากไดมอนด์แล้วกว่าผมจะเล่นขึ้นมาได้อะผมต้องเล่นกับเพื่อนผมแล้วผมให้เพื่อนผมแบก โอ้โห เพื่ออะไร แต่ผมก็จะสู้อะผมจะทำให้ได้ผมต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้เหมือน bootcamp มันเดือดไม่เท่าพาราไดซ์ป่าวะ ไอ้เหี้ยที่ไหนเดือดที่ไหนมีคนลงกูก็ตายตรงนั้นแหละ จบเรื่องไป ขอเถอะตอนนี้ขอให้กูได้มีที่ยืนในสังคม หมดแม็กเลยสัตว์ไม่โดนสักนัด เอาแล้วเอาแล้วกูได้ยินเสียงอีกแล้ว ข้างหลังผมมาวะ เอาเหี้ยนี่ก่อนเลย บอท เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น นี่ไงบอท โอ้แล้วเป็นเหี้ยอะไรเล็งไม่ได้ ดูนะ นี่ จะหยิบอะไรขึ้นมา จะหยิบอะไรขึ้นมา ตอนนี้กูขอบอกเลย แต่กูดังมีอีก เฮ้ยมี MC ว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย ออกมาทำอะไร ยืนทำอะไรคิ้วไม่เห็นเหรอจ๊ะ มาว่ะมาว่ะเฮ้ยตอนนี้มาว่ะเฮ้ย ตึกแดงตึกดงตึกแดง ไอสัตว์ ยิงไปยิงเก่งไปเนี่ยกูเนี่ย เอาแม่งเลยดีกว่ามั้งหมดตึก อยากเป็นใหญ่ใจมันต้องได้ไทย น่าเจอเลย แล้วอยู่ไหนวะข้างบนปะวะ โอ้โหโอ้โหกูไม่น่ามาหามึงเลย กูมาทำไมเนี่ยกูมาทำไมเนี่ย ไป ไปดีกว่า อ้าว ใจเย็นใจเย็นไว้ไทยใจเย็นไว้ ว่ามีมา 2-3 ตัวเนี่ย นี่ เจอคนหลง นี่เปิดตัวรอดสักหน่อย ผมว่ามันอยู่ดัดฟ้าปะวะ เออเอาดิ ไม่โดนไปอีก3 ตัว ไอ้เหี้ย3 ตัว ไป ดี จุกไอ้ตัดกูต้องจุก มาดิมาดิโยม นี่ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย7 คิวเฮ้ย กูขอให้เพื่อน ตาเนี่ย ให้กูได้เฉิดฉายบ้าง มาดิมาดิ เฮียกูแม่งโคตรมาตอนนี้ จุกรู นี่ทำหัวโผโผโผ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเหลือตัวเดียว มาดิ 1-1มาดิ มาดิกูพร้อมวัดมาดิ โอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะโอ้โหเหี้ยตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ยกูตัวเดียว เหี้ยหล่นอีกแล้วกู หล่นประแพท2เฮ้ย แค่ตัวเดียวเองอ่ะแม่งเอ้ยโอ้โห เซ็งว่ะ ผมยอมแพ้ว่ะแม่ง ยอมจริงยอมจริง โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับให้ผมเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันครับผม ก็มั่วๆไปครับก็ขอบคุณทุกคนที่ หลงเข้ามาชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
No, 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 no.